นะคะเขามีกิจกรรมนะคะ ไปทำเพื่อสังคมกันเลยนะคะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะ ไปร่วมกับมูลนิธินะคะ อาสาเพื่อสังคมหรือว่ามอสนั่นเองนะคะทำตุ๊กตาหุ่นมือค่ะ ไปมอบให้กับน้องๆนะคะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตามจังหวัดต่างๆนะคะ เรามีภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ
มองไกลไปถึงดาว ที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคงอยู่ที่เดิม
หนุ่มเสียงดีจากสุโขทัยแคนอติรุธถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปต่อในการแข่งขัน The Star แปด แต่พอออกจากบ้าน The Star ไม่ถึง สอง วัน ก็มาร่วมทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ เพื่อมอบให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตามจังหวัดและชุมชนต่างๆ กับมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมค่ะ
ว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆ ฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของ
ที่จริงมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับแค่ว่าเราต้องใช้สมาธิอย่างมากเพราะว่าการที่เย็บผ้าแต่ละอย่างเหมือนกับว่า เย็บไปครั้งหนึ่งก็ต้องใช้สมาธิที่แบบว่าเย็บต่อไปจนมันครบเป็นตัวตุ๊กตานะฮะแล้วก็คือแต่ละคนผมเพิ่งรู้ว่าคือไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนพนักงานประจำที่เนี่ยแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีอาชีพอยู่แล้ว อย่างผู้ใหญ่ก็มีอาชีพประจำอยู่แล้ว แล้วก็อย่างเด็กๆน้องๆนะฮะก็แบบว่าเรียนว่างๆก็คือมาทำซึ่งแต่ละคนคือมาทำเหมือนกับเป็นเวลาว่างแล้วก็มาทำให้ฟรีเลย ใช่ครับซึ่งแบบว่ามันก็ดีมากที่แบบว่า ทำตุ๊กตาพวกนี้เพื่อไปให้เด็กที่แบบว่า ได้เรียนกันได้แบบเรียนรู้กัน ซึ่ง ตอนแรกผมก็คิดว่าแบบว่าเป็นองค์กรที่เหมือนกับต้องทำอยู่แล้วเหมือนกับต้องบังคับทำแต่ว่าไม่ใช่เลยที่จริงแล้วเป็นคนที่สมัครมาอาสามาทำนะครับ ซึ่งดีได้ดีมากๆ ซึ่ง แล้วก็ ผมคิดว่าแต่ละอย่างเนี่ยกว่าจะทำได้เนี่ยมันยากเพราะว่าผมทำตัวเดียวยังแบบว่าใช้เวลานานมากครับก็น้องๆใช้เวลาว่างได้เป็นประโยชน์มากครับผมแล้ววันนี้นะครับแคร์แล้วก็ Act Channel ก็ขอมอบเงินทุนส่วนนี้นะครับให้กับมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมให้แบบว่าซื้ออุปกรณ์มาให้น้องๆได้ทำตุ๊กตากันต่อไปนะครับให้พี่ไว้ที่ตรงนี้นะฮะ
ค่ะขอบคุณนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
เอาละค่ะและในครั้งนี้นะคะตุ๊กตาหุ่น